Yo what's up สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่หล่อเท่และสวยใสทุกคนนะครับ พบกับผม Toxic Pro Player วันนี้เราอยู่กับคลิป Rainbow Six Siege X นะครับ โดยที่เราอยู่กับอีเวนต์สำรวจทุกด่านในเกมนี้นะครับ วันนี้เนี่ยเราจะไปต่อกันด่านที่ 12 นะครับ ว่าจะเป็นด่านอะไรงั้นเราไปรับชมพร้อมกันเลยดีกว่าไป สวัสดีครับ โอเค วันนี้ผมเลือกเป็นด่านสลัมนะครับ หรือว่าด่านบราซิลนะครับ ก็ด่านนี้เป็นด่านที่โดน rework มารอบหนึ่งแล้วนะครับ คือด่านนี้เป็นด่านที่ จะพูดไงเดี๋ยวชั้นบนสุดตอนยังไม่ rework นะครับ มัน มี10แผ่นแปะไม่หมดนะครับ ผมพูดแค่นี้แหละ คือ ด่านแม่งเกรียนนะครับ คือด่านมันเชี่ยมากนะครับ ทางขึ้นทางลงแม่งแบบนรกจัดๆเลยนะครับ คือถ้าคุณมาทันเล่นด่านนี้ตอนยังไม่ rework นะ โอ้โห มัน ตอนที่ระบบศพยังมีอ่ะบอกเลยมันแน่นอน นะครับ โอเค มาที่ส่วนแรกคือส่วนของจุดเกิดนะก็จะมีเป็นหลังอาคารคือบริเวณนี้นะครับ นี่เราจะมีทางเดินขึ้นอาคารได้นะ ตลาดก็คือบริเวณข้างล่างนี้นะครับ ไปเยื้องๆกับทางรถลงนะครับ แล้วก็จะมีสนามโรงเรียน อันนี้ก็จะมีสนามบอลนะครับ ใช่วะสนามบอลอยู่นี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีสนามโรงเรียน ผมชอบเกิดตรงบริเวณตลาดกับสนามโรงเรียนนะ เพราะว่ามันใกล้กับไอ้นี่นะวิ่งเข้าง่าย ขออนุญาตเกิดตรงตลาดเลยแล้วกันนะครับ โอเค อย่างแรกนะก็คือเหมือนที่ผมบอกก็คืออย่างทุกด่านเนี่ย แทบจะทุกด่านนะครับก็คือทางเชื่อมมันสามารถเชื่อมกันได้หมดนะครับ อย่างผมเกิดตรงตลาดใช่ไหม เราสามารถเดินขึ้นไปได้นะไปตรงบริเวณโรงเรียนได้นะครับนี่โรงเรียนนะลานหน้าโรงเรียนโรงเรียนน่าจะอยู่แถวนี้ปะ ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่ามันสามารถเดินเชื่อมกันได้นะ โรงเรียนก็เดินไปตรงบริเวณ หลังคาได้นะครับนี่ เห็นปะเนี่ยทางเดินมันจะคดเคี้ยวหน่อยแต่ว่า วิ่งไปเองก็น่าจะรู้เรื่องมั้งเนี่ย เห็นปะมันก็ไม่ได้ยากนะครับ คือ เว้นแต่ว่าคุณจะเกิดแล้วคุณจะงงๆหน่อยนะ บางทีมันก็จะแบบ เอ้ยเชี่ยเกิดตรงไหนวะอะไรเงี้ยนะครับ อย่างเงี้ยนะนี่ ถ้าเป็นคนเกิดตรง บริเวณหลังคาจะอยู่ประมาณนี้นะนี่ จุดเกิดจะอยู่บริเวณนี้ จะวิ่งลงไปหรือจะวิ่งลงไปฝั่งนี้ก็ได้นะครับ เนี่ยตอนนี้ก็ไปได้นะนี่ เนี่ยวิ่งลงไปได้เลยเนี่ย เห็นปะเนี่ยอันนี้คือถนนนะครับนี่ ตลาดแต่มันผมเรียกเป็นถนนนะครับนี่ เห็นปะ นี่เห็นปะ แล้วก็ตอนแรกเนี่ยด่านนี้เนี่ยข้างล่างนะตอนแรกเนี่ยมันสามารถเข้าได้นะครับนี่ตรงนี้มันจะมีบันไดนะครับถ้าเป็นยังไม่ rework นะแต่ผมจำไม่ได้แล้วคือมัน rework ไปนานแล้วนะครับอันนี้ก็ไปได้เนี่ย วิ่งอ้อมหลังรถไปก็ได้ <coughs> หรือว่าจะวิ่งเข้าอาคารก็ได้ มันจะมี ทางขึ้นอยู่นะครับนี่ จะเอ๋นะครับ โอเคเดินขึ้นมาได้นะครับมันจะมีรถ มีทางเชื่อมนี่ถึงละ โอเคงั้นเรามาดูในส่วนของกล้องด้านนอกกันเลยดีกว่าว่ามีตัวไหนบ้างก็ไป ตัวแรกนะผมเกิดตรงตลาดใช่ไหมตลาดนะครับจะมี1ตัวคือตรงบริเวณนี้นะครับนี่ตรงนี้เดินออกมา กล้องจะอยู่ อ๋อเฮียตรงไหนวะเดี๋ยวนึกก่อน <laughs> อ๋ออยู่นี่อยู่นี่นี่อยู่นี่นะมีตัวแรกอยู่นี่ นี่ถึงบริเวณ ตึกเหลืองจำไว้นะตึกเหลืองก็ได้ตึกที่มีแอร์นะคอเซอร์แอร์พัดลมแอร์นะครับนี่อยู่นี่หนึ่งตัว เอาเดินทางนี้ก็เดินก็ได้วะ เดินต่อมาคือบริเวณของส่วน หลังคาแต่ถ้าตรงไหนผมจำไม่ได้หมดนะขออภัยนะเพราะว่าบางทีมันยิงไม่ครบไงบางทีจุด ด่านนี้มันเข้าได้ไวนะคือมันเข้าไวมากนะมันแทบจะไม่ค่อยได้ยิงกล้องข้างนอกเลยนะนี่ ก็ตรงนี้ใช่ไหมขอดูก่อนนะคือผมต้องค่อยๆดูเพราะว่ามันไม่แน่ใจว่ามันอยู่ไหนบ้างนะครับ ตรงนี้เหรอ ไอเชี่ยครบยังวะ <laughs> เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอดูเรื่อยๆก่อน ขออนุญาตเดิน บริเวณนี้เดี๋ยวผมนึกก่อนนะ ตัวที่2น่าจะอยู่ตรงนี้นะน่าจะใช่เพราะว่ามันอยู่ใกล้กับจุดเกิดนะครับ ตัวที่2อ่ะคือตรงนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะแถวๆตรงนี้แหละ จุดนี้ นี่ตรงนี้นี่ ตัวที่3คือตรงบริเวณตรงนี้นะครับนี่ นี่คือข้างบนนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะลองสลับฝั่งเป็น Defender แล้วมาดูกล้องข้างนอกกันว่ามันมีตามนี้ไหมมี3ตัวที่ผมยิงมาหรือเปล่าก็เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะต่อจากตรงนี้แหละโอเคงั้นขออย่างแรกก็คืออย่างดูกล้องก่อนว่าข้างนอกเนี่ยมันมีตามที่ผมคิดหรือเปล่า1 2 3โอเค3ตัวนะครับก็คือตรงนี้1ที่บริเวณฟุตบอลนะครับแล้วก็ ข้างบนดาดฟ้าแล้วก็ตรงบริเวณตลาดนะครับบริเวณตลาด2 3ตัวนะครับโอเคงั้นผมขออนุญาตเข้าจาก ชั้นบนสุดก่อนนะเพราะว่าข้างล่างมันไม่มีที่เข้านะมันมีแต่มันมีน้อยแหละแต่ว่าผมขอถ่ายจากข้างบนก่อนแล้วกันนะก็เราขอเริ่มจากข้างบนก่อนเลยนะว่ามีห้องอะไรกันบ้างก็ไป โอเคข้างบนนะคือบริเวณหลังคาเนี่ยมันจะเป็นทางเดินที่ อุ้ย เดี๋ยวนะโอเค ข้างบนเนี่ยมันจะมีทางเดินที่เราสามารถเดินใกล้กว้างนะมันจะเป็นหลังคาที่คนเขาจะมานั่งชุมนุมกันนะมานั่งเล่นมาอะไรเงี้ยแหละตามสไตล์แบบ หลังคาบ้านที่มันกว้างอ่ะแล้วก็มีแบบดาดฟ้าอะไรเงี้ย ก็ทางเข้าจะมี2ทางนะก็จะมีทางฝั่งของ บริเวณบันไดแดงอันนี้คือผมเรียกว่าบันไดแดงนะนี่ตรงนี้บันไดแดงนะครับ1ที่แล้วก็ ตรงนี้คือบริเวณ อ้าว บันไดที่ทิ้งขยะนะครับ ตรงนี้จะเป็นถังขยะนะนี่แต่ว่าเราโดดไม่ได้ ตอนนี้ยังโดดไม่ได้นะครับนี่มีประตูกับหน้าต่างนะครับ ผมแนะนำว่าถ้าเล่น Frost นะครับก็เอามาวางได้ ถ้าคุณยังไม่โดนเจอตัวก่อนนะเจอตัวก่อนนะเอามาวางตรงนี้1อันนะครับ ตรงนี้ผมไม่แนะนำให้วางเพราะว่ามันจะเห็นนะครับนี่ Defender เอ้ย Attacker เวลามันเดินมามันเคาะเนี่ย ตรงพื้นมันจะเห็นก่อนนะเห็นประมาณนี้แหละมันจะเห็นอะไรดำๆนี่แหละก็ยิงทิ้งไปนะครับ โอเคตรงนี้ก็มาได้นะนี่เดินขึ้นมาตรงสุดนี้นะครับแล้วก็เดินขึ้นมามันต่อกันได้เลยเนี่ย โอเคขออนุญาตไถจากตรงฝั่งบันไดทิ้งขยะก่อนแล้วกันนะครับ บันไดทิ้งขยะเนี่ยจะมีห้องที่เป็นเหมือนเป็น cursor air ไฟฟ้าดีกว่าแล้วก็จะมีห้องเล็กๆนะครับซึ่งจะเรียกว่าห้องไฟฟ้านะครับนี่ ตรงนี้ Defender ชอบมาแอบอย่างตัว roam เอ้าเฮียตัว roam เนี่ยชอบมาแอบนะครับอย่าง Caveira Vigil อะไรเงี้ยชอบมาแอบเพราะว่า จะไป flank หลังได้ดีนะครับก็คือไปตบนะครับไปซ้อนหลังนะครับก็ดีเหมือนกันนะครับ ตรงนี้จะมีหน้าต่าง1บานนะครับก็ปีนขึ้นมาเลยนะปีนขึ้นมาได้โดดเข้ามาได้นะครับแต่ว่าก็เช็คตรงห้องนี้ก่อนนะว่ามีคนอยู่หรือเปล่านะครับโอเค งั้นขออนุญาตเดินนะครับ เดินลงไปนะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยชั้นนี้มันเป็นชั้นที่มีแค่2ห้องผมขอไถลงไปข้างล่างเลยดีกว่านะครับ ชั้น3จาก คิดว่าเป็นชั้น3และชั้น2ดีกว่าเขียนงี้ดีกว่านะครับ เดินลงไปนะครับตรงนี้จะมีบันไดนะครับ ตรงนี้จะมีห้องนะครับจะมีประตูซ้ายประตูหน้าประตูขวาซึ่งมันคือห้องชิดกันนะครับ ประตูขวาคือห้องอะไรเดินเข้ามาคือห้องเก็บของตรงนี้จะเป็นห้อง site นะครับถ้าเป็น bomb นะห้อง site แล้วก็จะมีหน้าต่าง1บานนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยสามารถเข้าหรือออกก็ได้แต่แนะนำว่า attacker มาตรงนี้ดีกว่านะครับแล้วก็เอา ที่ผมเลือกฟิวมาเนี่ยก็คือผมชอบเอาฟิวมาเจาะตรงนี้นะให้มันระเบิดนะครับ gadget ที่มันวางอยู่ตรงนี้ มันจะมีระเบียงตรงนี้เนี่ยปีนขึ้นมานะครับนี่ ปีนขึ้นมาได้นะครับนี่ ปีนจากตรงนี้นะครับ เอ้ยตรงนี้เขาทำปิดแล้วเหรอวะ ปีนขึ้นมาตรงนี้นะครับนี่ปลอดภัยกว่านะแล้วขึ้นมา แล้วมาตรงนี้เข้ามาได้เลยนะครับ ตรงนี้จะมีห้องเล็กอีกห้องหนึ่งก็คือห้องคลังแสงนะครับแล้วก็จะมีเป็น soft wall ซึ่งถ้าไม่เอาไฟฟ้ามาวางเนี่ยโดนเจาะแน่นอนนะครับแล้วก็คือ reinforce ยังไงมันก็เจาะได้เหมือนเดิมนะครับ อย่างคนเล่นชั้นหนึ่งใช่ไหมอย่างผมชอบเล่นฟิวนะครับหยิบคิดอะไรไม่ออกหยิบฟิวเนี่ยเอามาเจาะตรงนี้เนี่ยชั้น2นะครับ ตู้เข้ามาตรงนี้นะครับคือ ข้างล่างก็มี site นะครับก็มาเจาะอย่างเงี้ยแหละระเบิดนะครับ ฟรีนะครับถ้าไม่มีโรมมิ่งมานี่คือฟรีแน่นอนนะครับ โอเค งั้นเดินกันต่อนะครับห้องนี้จะเป็นเชื่อมกับห้องของ ฟาร์มเหรียญนะครับห้องฟาร์มเหรียญนะครับตรงนี้ เอาง่ายๆคือห้องบิตคอยเอาง่ายๆห้องเซิร์ฟเวอร์เรียกมันเซิร์ฟเวอร์ก็ได้เพราะว่ามันมีอะไรหลายอย่างที่มันเหมือนเซิร์ฟเวอร์นะครับ โดยที่ห้องเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันจะมีห้องเล็กคือห้องรังแฮกเกอร์นะครับ พวกเฮียนี่แม่งเป็นแฮกเกอร์จริงวะเนี่ย ห้องแฮกเกอร์นะห้องเล็กตรงนี้นะครับจะมี soft wall รอบทิศนะครับตรงนี้ ตรงนี้ผมแนะนำนะเอาเขตมานะครับเอาเขตมาตรงนี้นะถ้าอยากกันตรงนี้เอาเขตมาแปะ2อันตรงนี้แล้วก็วางไฟฟ้าเนี่ย ให้มันลงตรงเหล็กตรงนี้นะเพราะว่ารัศมีมันจะครอบคลุมตรงนี้ถึงมันจะเล็กนิดเดียวแต่ว่ามันช็อตหมดแน่นอนนะครับอันนี้คือ1 trick นะที่ผมให้มานะครับโอเค แล้วก็เราเดินออกมาเนี่ย ห้องใกล้กับเซิร์ฟเวอร์อีกห้องนึงก็คือห้อง bunk นะครับห้องนอนที่นอนนะ bunk มันแปลว่าที่นอนนะครับน่าใช่ปะอาจจะใช่นะครับห้องนี้จะมี window หนึ่งที่ซึ่งมาจากบริเวณตลาดนะครับตรงนี้ปีนขึ้นมาแล้วก็โดดเข้ามาได้เลยถ้าคุณห้าวพอหรือว่าเอาอามารุบินขึ้นมาก็ได้นะครับ แล้วก็ ห้องบริเวณนี้นะครับใกล้ๆกันจะมีห้องทำงานนะครับซึ่งผมคิดว่าห้องทำงานเนี่ยทำไมมึงควรจะมี hatch ในห้องด้วยนะครับผมก็งงเหมือนกันนะครับว่าทำไมต้องมีนะครับเอาไปหนีเหรอ แบบตำรวจลงก็หนีเงี้ย จะมีหน้าต่างหนึ่งบานนะครับอยู่ เยื้องๆทางลงมากับทางขึ้นนะครับนี่เดินลงมาก็ได้จะเข้านี้ก็ได้นะเดี๋ยวฟิวลงก่อนก็ได้แล้วก็โดดเข้าหรือคุณจะวิ่งมาจากบริเวณซาก หลังคาวิ่งมานี้วีบแล้วก็เข้าตรงนี้นะครับแต่เพราะระวังตรงนี้โดนยิงนะนี่ โอเคเข้าได้นะครับนี่ hatch หนึ่งอันเดี๋ยวลงไปข้างล่างกันนะครับส่วนตรงนี้เนี่ยคนเราเล่น attacker เนี่ยระวังหน่อยนะเพราะว่าตรงนี้เนี่ย defender เขาจะมาดักยิงได้นะครับนี่ เขาจะเห็นเราตรงนี้แต่ว่า เห็นนิดนึงแต่ว่ามันก็ได้เปรียบแหละคือเนี่ยเห็นปะ เขาเห็นเราเกือบทั้งตัวนะครับ ส่วนเราเนี่ยเห็นเขาแค่ยิงเยื้องหัวแต่ว่ายิงถ้าใครยิงแม่นกว่าเนี่ยคือเร็วกว่าด้วยนะครับคือมันจะได้เปรียบกว่านะครับ โอเค ขออนุญาตเดินต่อไปนะครับส่วนตรงนี้คือบันไดแดงนะครับนี่ตรงนี้คือบันไดแดงนะอันนี้คือบันไดแดงอีกที่หนึ่งนะครับนี่ไว้ใกล้กันนะครับ อีกบันไดทางลงหนึ่งนะครับนี่บันไดแดงนะครับ นี่ จะมี hatch หนึ่งอันนะครับแล้วก็จะมี window หนึ่งที่นะครับตรงนี้ ซึ่งมาจากบริเวณเตะบอลนะครับจำไว้ว่าถ้าเตะบอลมาเนี่ยตรงนี้ขึ้นมาตรงบันไดแดงนะครับนี่บินขึ้นมาชั้น2นะ ถ้าเป็นผมนะผมจะเอาฟิวมาลงก่อนนะครับนี่ลงตรงนี้ ลงบริเวณตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็โดดเข้า เพื่อเคลียร์ barbed wire กับ gadget ที่มันเป็น trigger นะครับอย่างของเฟนเรียหรือว่าทรอนอย่างนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวขอวิ่งก่อนหมดยัง โอเคน่าจะหมดแล้วงั้นเดี๋ยวผมพาไปดูกล้องนะว่ากล้องจากข้างบนชั้น3กับชั้น2เนี่ยมีตรงไหนบ้างก็ไป ชั้น3นะครับ อย่างแรกเลยคือตรงบริเวณนี้นะครับเอ้ยตรงนี้ผมยิงไปยังวะ อ๋อไปแล้วใช่ปะ นี่นะครับชั้น3ตรงบริเวณถังขยะนะครับชั้น3บนสุดนะคือตรงนี้นะครับโดดเจอเข้ามาเนี่ย หรือจะเล็งจากประตูก็ได้เนี่ยเอาโดรนมาเล็งปิงไว้ก่อนแล้วก็ยิงจาก soft wall โป๊ะ1ตัวนะครับ แล้วก็เดินลงมาตรงนี้จะมีอีก1ตัวนะครับ แต่ถ้าคุณขี้เกียจเนี่ยผมมีวิธีหนึ่งคือเอาฟิวมานะครับแล้วเจาะตรงนี้ระเบิดตรงนี้ลงไปเลยนะครับคือ อยากเคลียร์ gadget ด้วยแหละเคลียร์อะไรที่มันอยู่ข้างล่างนะครับก็กดลงไปเลยนะครับ เห็นป่ะระเบิดเหมือนกันนะครับแต่ว่าผมไม่ได้แต้มนะ โอเค ตัว ที่3นะครับของ ชั้น2กับชั้น2นั่นแหละคือตรงนี้นะครับนี่บริเวณนี้ โป๊ะ หมดแล้วนะครับ งั้นเราไปทัวร์ชั้น1ชั้นสุดท้ายกันเลยดีกว่าว่ามีห้องอะไรกันบ้างงั้นก็ขออนุญาตลงไปเลยนะครับบ๊ายบาย บ๊ายบายที่อะไรเลย โอเค ชั้น1นะครับก็คือส่วนที่เป็นชั้นที่สุดของด่านนี้แล้วนะครับก็มี หลายห้องงั้นผมขอเริ่มจากห้องที่ผมลงมาจากบันไดชั้นลอยเลยแล้วกันนะครับตรงนี้บริเวณที่มีรูปคนเตะบอลนะนี่ลงมานะครับ คุณจะเจอกับห้องอะไรเอ่ย ทางขวานะจะมีห้อง1ห้องแล้วก็มีทางยาว1ทางซึ่งจะมี barricade 2แผ่นนะครับอยู่นี้ โดดเข้ามาได้นะครับนี่โดดเข้ามาได้เลย สองที่นะตรงนี้ ขอเข้าห้องขวาก่อนนะครับห้องขวาคือห้องของอพาร์ตเมนต์สีชมพูนะครับอันนี้คือ site เห็นป่ะอันนี้คือ site นะครับแล้วก็สามารถใช้ฟิวลงมาได้นะครับตรงนี้คือ site หมดเลยนะครับนี่ ห้องนี้จะค่อนข้างจะยาวมากนะแล้วก็จะมีห้องเล็กอีกห้องนึงคือห้องของห้องครัวสีชมพูนะครับซึ่ง soft wall ทั้งหมดนะครับแต่พื้นเป็นหินชั้น2นะครับ เพดานเป็นหินนะครับแต่ว่าตรงนี้เป็นไม้ระวังหน่อยแล้วกันนะถ้าโดนฟิวอ่ะ โอเคขออนุญาตเดินออกมานะครับ ไปซ้ายก่อนแล้วกันนะครับ ทางซ้ายเนี่ยคือห้องอพาร์ตเมนต์สีน้ำเงินซึ่งตรงนี้ก็จะเป็น site อีก site หนึ่งคืออยู่ตรง นี้เปล่าวะเดี๋ยวนึกก่อนน่าตรงนี้มั้งเนี่ยอีก site หนึ่งอยู่นี้นะครับนี่ ผมก็ไม่แน่ใจนะก็ลืมๆเหมือนกันนะครับ ใช่ป่าวะเดี๋ยวนึกก่อนดิ เผื่อมั่วนะครับ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ bomb อีกที่นึงอะอยู่นี่ หรือเปล่าวะ เชื่อผมมั่วมั่วชิบหาย <laughs> อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เนี่ยหนึ่ง site เนี่ย site มันอยู่นี่ขอโทษ <laughs> โอเคกลับมาที่ห้องอพาร์ตเมนต์นะครับอพาร์ตเมนต์สีน้ำเงินเนี่ยจะมีห้องเป็นห้องนอนที่แม่งติดกับส้วมเลยนะครับนี่คือมึงตื่นมาเยี่ยวขี้แล้วก็ลงไปนอนต่อได้นะครับห้องนอนสีน้ำเงินเนี่ย จะมีห้องน้ำนะซึ่ง สไตล์ บ้านเขานั่นแหละผมไม่รู้ว่าเรียกว่าไงนะก็จะมีเป็น soft wall แล้วมีโปรเจคเตอร์นะครับ <coughs> ขออนุญาตกินน้ำ ไม่ไหวแล้ว โอเคก็จะมีห้องนอนเล็กนะครับซึ่งไอ้ตรงนี้เนี่ยจะมี soft wall ทั้งหมดเลยคือเจาะเข้ามาได้นะครับตรงนี้ก็เจาะได้นะแต่ว่าผมแนะนำว่าเอาไฟฟ้ามาวางตรงนี้ดีกว่านะเพราะว่า attacker มันจะลงมาจากตรงนี้นะโดดลงมานะครับแล้วก็เจาะได้เลยนะนี่เห็นปะ <coughs> โอเค อพาร์ตเมนต์สีน้ำเงินเนี่ยจะมีโซนเล็กๆนะครับก็คือห้องครัวสีน้ำเงินซึ่งตรงนี้ก็คือบริเวณครัวนะนี่อยู่นี้ นี่คือ soft wall นะ จำไว้นี่คือ soft wall เดินออกมาจะเจอกับฟุตบอลเขียวนะครับก็คือห้องที่มันเป็นห้อง chill นะครับห้อง chill เลยแหละเนี่ยตรงนี้นะครับคือโซนบริเวณที่มาจากหน้าประตูเหมือนกันนะนี่ มาจากหน้าประตูนะครับนี่ หรือมาจากตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ต้องปีนขึ้นมานะตรงนี้ เอ้ย ตรงนี้ต้องปีนนะครับแต่ว่าตรงนี้คือเดินมาได้เลยเคาะ2ที3ทีแล้วก็โดดเข้ามานะครับ easy นะครับ ห้องเขียวฟุตบอลเขียวนะจะมีห้องหนึ่งก็คือห้องของอพาร์ตเมนต์นะครับเห็นบ้านเนี่ยนี่คือรอยฟิวผมแล้วเนี่ยอยู่เนี่ยเห็นป่ะเนี่ยระเบิดตรงนี้ดีมากนะครับ ห้องนี้จะมี window เข้าก็คือเหมือนกับตรงบริเวณหน้าประตูนะแต่ว่าตรงนี้มันจะเสี่ยงตายกว่านิดนึงเพราะว่ามันคือห้องซ้ายเลยนะครับ เนี่ยตรงเนี้ย บริเวณนี้คือ site นะครับอันนี้คือ hatch ซึ่งลงมาจาก ส่วนของบันไดแดงนะครับตรงนี้ลงมาจากบันไดแดงนะอันนี้ จะมีห้องน้ำเล็กๆนะครับห้องน้ำสีเขียวนะครับมี window มาจากทางข้างนอกนะครับแล้วก็โอ้ยเชี่ยเชี่ย เก้าอี้หนีบตูด <laughs> เจ็บสัตว์ โอเคเดินกลับมานะครับเมื่อกี้เก้าอี้ผมหนีบตูดนะครับผมเจ็บมาก เดินออกมาก็จะเจอแต่ทางเดินที่ผมมาจากบันไดเมื่อกี้นะครับบันไดไอ ชั้นลอยนะครับโอเคกลับมาเมื่อกี้ยังไม่หมดนะครับตรงนี้ยังเหลืออีกถ้าเราเดินกลับมาที่ห้องอพาร์ตเมนต์สีชมพูเนี่ยคือตรงนี้เนี่ยมันจะมี hatch เหมือนกันครับอันนี้คือลงมาจากบริเวณ สำนักงานนะครับห้องสำนักงานเมื่อกี้นะครับที่ผมถามว่าทำไมสำนักงานมึงมี hatch ด้วยนะครับก็ตรงนี้เนี่ยลงมาโป๊ะตรงนี้นะครับนี่ เห็นป่ะสำนักงานนะครับนี่ เห็นโต๊ะป่ะโต๊ะขาวเนี่ย โอเคตรงนี้จะเป็นห้องเรือนกระจกสีชมพูนะครับหรือว่าห้องgreen grass เปล่าวะน่าใช่ป่ะ ตรงนี้ต้องปีนเข้ามานะครับหรือว่าใช้อัมรูปเข้ามาก็ได้นะครับนี่ ตรงนี้เนี่ยคือผมแนะนำว่าให้เอาคับขันนะครับคับขันนะผมแนะนำนะแปะตรงนี้สัก2อันหรือ3อันก็ได้ถ้าคุณอยากได้ค่านะแปะไว้เลยนะครับ มุมอย่างนี้นะนี่แปะไว้โป๊ะอย่างนี้เพราะว่า อย่างที่ผมเคยบอกในคลิปสอนเล่นนะคือเวลาคนเดินมาเนี่ยมันจะไม่เช็คมุมที่มันดูตรงนี้นะครับ ที่มันดูตรงนี้มันจะเช็คแค่ตรงนี้ ถ้าห้องบริเวณทางขวากว้างเนี่ยมันจะเช็คขวาเลยซ้ายจะไม่ค่อยเช็คนะครับก็จะเดินไปตุ้ม easy kill นะครับ โอเค เกือบหมดแล้วเนาะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะมีส่วนที่มาจากบริเวณ หน้าประตูนะครับเดินตรงมายาวแต่ว่าระวังพวก Defender แม่งแอบอย่างนี้นะครับแล้วก็ Hello there นะครับยิงคุณตายนะครับ แล้วก็ไอทางทิ้งขยะเนี่ยมันสามารถโดดได้นะครับจากบริเวณชั้น 2นะครับชั้น3โดดไม่ได้นะครับเว้นแต่อาจจะเอาโดรนโดดลงมานะครับ เนี่ยเดี๋ยวดูนะเนี่ยโดดได้นะครับนี่โดดลงมาโย่ชั้น1น่าจะหมดแล้วไหมชั้นนี้นะครับงั้นเดี๋ยวพาดูกล้องว่ากล้องเนี่ยชั้น1มีกี่ตัวงั้นก็ไปดูกันเลยนะครับไป มีตรงนี้1ตัวนะครับคือบริเวณหน้าประตูนะครับตรงนี้ น่าจะมีตัวเดียวปะเพราะว่าชั้นหนึ่งผมจำได้ว่ามันมีตัวเดียวจากบนตรงบันไดนะครับ น่าจะใช่ ใช่มีตัวเดียวนะครับก็คือตรงนั้นแหละ เดี๋ยวผมขอนึกอะไรอย่างนี้อ๋อใช่ ผมแนะนำด่านนี้อีกอย่างคือเล่นคับขันนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าเล่นคับขันในด่านนี้เนี่ยผมแนะนำว่าให้แปะตรงไหนนะงั้นก็ขอสลับไปตรงฝั่งของกันแบบคับขันนะว่าเป็นไงก็ไป ส่วนต่อมาคือส่วนที่ผมจะบอกว่าคับขันด่านนี้เนี่ยเล่นสนุกนะก็คือเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ จุดแรกนะนี่คือตรงนี้ วางสัก2อันหรืออันเดียวก็ได้นะครับ ให้มันรู้ว่าเฮ้ยเรามีคับขันนะเว้ยอะไรเงี้ยวางตรงนี้นะครับแล้วแต่คุณจะวางก็ได้ผมวาง5อันมาแล้วยังทำมาแล้วเลย ตรงนี้1ที่นะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยถ้าเป็นตัวโล่ก็ผมก็แนะนำวางนะเพราะว่ามันโดดเข้ามาแล้วมันจะน่าจะบึ้มเลยมั้งน่าใช่ วาง2อันหรืออันเดียวก็ได้ถ้ามันไม่เห็นก่อนนะถ้าเราไม่โดนแบบว่าตรวจเจอก่อนแบบสแกนเจออะไรเงี้ยตรงนี้1ที่นะครับ ตรงนี้ผมแนะนำว่าให้เล่นฟอร์สนะครับคับขันไม่ค่อยแนะนำเพราะว่า มันติดได้แค่2ฝั่งเห็นปะ เดี๋ยวให้ดูนะครับ เนี่ย มันติดเพิ่มไม่ได้ละ โอเค ส่วนลงมาชั้น2นะครับตรงนี้ ผมแนะนำว่าถ้าเขาอยากจะลงบันไดมาแล้วเจอเข้าประตูใช่ไหมติดทางซ้ายนะครับนี่ common sense คุณเป็นยังไงนะครับมันก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับคือเล็งตรงนี้ก่อนใช่ไหมเนี่ยมันจะเล็งนี้ก่อนแน่นอนโป๊ะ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 เล็งตรงนี้ เล็งตรงนี้นะเพราะว่ามันกว้างเห็นป่ะเนี่ย เล็งตรงนี้แล้วก็เล็งตรงนี้รอนะแล้วมันก็จะเดินเข้าตูมเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยวางทางขวาดีกว่านะเพราะว่ามันเล็งซ้ายเห็นป่ะมันจะเห็นเรานี่เดี๋ยวให้ดูนะถ้ามันแบบมุมมองการมองเห็นนะเนี่ย เดินมาแม่งเห็นแน่นอนนะครับนี่เห็นแถบก่อนเลยเนี่ย ไม่มันก็จะย่อมามันเห็นแถบก่อนนะครับแล้วก็จะเล็งมันยิงโป๊ะแตกนะครับ ถ้าเป็นขวาเนี่ยมันจะไม่เห็นเนี่ย เห็นป่ะมันจะไม่เช็คเพราะว่าตรงนี้มันตันไงเห็นป่ะ วิสัยทัศน์เรามันตันนะมันจะไม่เห็นอะไรคือตรงนี้มันเคลียร์แล้วมันก็ไม่สนใจนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยมึงไม่เคลียร์แน่นอนมึงโดนของกูแน่นอนนะครับ20แต้มอิ่มๆเลยนะครับ โอเค ส่วนตรงนี้นะครับมันต้องมีสักคนหนึ่งอ่ะแม่งต้องเจาะเข้ามาแน่นอนนะครับคือผมคิดว่า ถ้าคุณเป็นผู้เล่นคับขันที่IQ 8,000 นะครับก็ นะครับวางตรงนี้ได้นะครับนี่ เพราะว่ามันเล็งอะไรมันเล็งตรงนี้ แล้วก็เล็งขวาเพราะว่าตรงนี้มันโล่ง เห็นป่ะมันจะไม่เล็งเห็นป่ะมันคิดว่ามันคือชิดแล้วตูมเรียบร้อย ส่วน ตรงนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่าจะวางดีไหมแต่ว่าก็วางไปเถอะวางขวาก็ได้นะนี่วางตรงนี้ก็ได้เนี่ย วางนี้มันก็ไม่เห็นนะครับนี่ เนี่ยเห็นปะมันจะเล็งตรงนี้ก่อนเห็นปะเนี่ยเล็งตรงนี้ก่อนเพราะว่ามันเป็นห้องเล็กนะตรงนี้เล็งไปเลยนะครับ แต่ถ้าวางซ้ายเนี่ย โอกาสที่มันจะเห็นก็น้อยก็มากเหมือนกันนะครับ เห็นก่อนแต่ว่าถ้ามันเล็งขวาเนี่ยมันเดินเข้ามาเช็คเนี่ยแม่งตายแน่นอนนะครับแล้วแต่คุณจะเล่นแล้วแต่ดวงด้วยดีกว่านะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ แน่นอนคือซ้ายแน่นอนนะครับชิดซ้ายเลยนะนี่ เพราะว่าคนลงจากบันไดเขาเล็งอะไรเล็งตรงกลางนะครับนี่เล็งตรงนี้ นะครับแม่งยิงสวนกันตรงประตูนี้แน่นอนนะครับ เห็นป่ะ แล้วก็บันไดแดงนะครับผมแนะนำว่าวางติดตรงนี้เลยดีกว่าติดซ้ายนะครับเพราะว่า เวลาบางทีเนี่ย พวก attacker เนี่ยมันเข้ามานะมันจะโดดเข้ามาใช่ไหมมันจะแบบว่า เคาะเคาะแล้วก็โดดเข้ามานะครับ โดดเข้ามาตูมเรียบร้อยนะครับ ยิ่งติดต่ำเท่าไหร่เนี่ยโอกาสโดน 100% นะเพราะว่า คือถ้าคุณติดสูงไปเนี่ยมันต้องให้ศัตรูเนี่ยเดินชนนะครับแต่ว่าถ้าติดต่ำถึงดินเลยเนี่ย โดนทั้งตัวนะครับ เว้นแต่ว่าเขาจะมีเขาเรียกอะไรนะ โล่ตั้งวางไว้นะครับโอเค ส่วนตรงนี้นะครับ เล็งติดได้2ทางก็คือถ้าคนลงจากบันไดแดงถ้าคุณเล่นตรงโซนนี้นะติดตรงนี้ นี่ ไม่เห็นแน่นอนเล็งตรงนี้แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ตรงนี้อยู่ดีนะครับ แต่ถ้าคุณติดตรงนี้ใช่ไหมมันเห็นแน่นอนวิสัยทัศน์มันเห็นอยู่แล้วล่ะเนี่ยเดินลงมา เฮ้ยน่าอะไรอ่ะ หรือถ้าคุณ มี defuser นะตกอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงชั้นคุณเนี่ยคุณติดตรงนี้เลยเนี่ย ย้ำนะว่าถ้า defuser ตกระยะใกล้คุณเนี่ยติด ให้มัน สวนกับวิสัยทัศน์ที่มันมองเห็นนะครับนี่ เหยียบตู้มแน่นอนนะครับ ส่วนห้องนี้นะครับห้องนี้ก็ ตรงนี้แล้วกันนะครับผมไม่ค่อยติดตรงนี้แล้วเพราะว่าผมจะไปติดตรงทางเข้าที่มันอยู่ตรงปากห้องนะครับถ้าในห้องเนี่ยผมจะซัดอย่างเดียวนะครับก็คือยิงสวนเลยนะครับช่วยกับเพื่อนยิงกันนะครับ ถ้าติดตรงนี้ก็ได้นะนี่เดินมาไม่เห็นแน่นอนตุ้มตายฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับถ้ามันมานี้แล้วก็ติดตรงนี้ไงเนี่ย ตุ้มเนี่ย โอเค ส่วนตรงนี้นะครับถ้ามันมีคนทะลึ่งเข้ามานะครับคุณก็แค่ติดตรงนี้เนี่ย ติดตรงนี้นะครับ ตุ้มเรียบร้อย ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับนี่ ติดตรงนี้นะครับนี่ บึ้มนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็ติดตรงนี้เลยนะครับมันไม่เห็นแน่นอนนะครับ แต่ถ้าตรงนี้เนี่ยมันจะเห็นนะครับนี่โดดออกมามันจะเห็นแท็บเลยเห็นปะเนี่ยเดี๋ยวให้ดู เนี่ยโดดเข้ามาเห็นแท็บแล้วยิงได้เลยนะครับ แล้วก็บริเวณนี้เนี่ย ก็ติดทางขวานะครับเผื่อคนถ้าคุณใช้ชั้น1เนี่ย ถ้าเป็นด่านนี้นะถ้าใช้ชั้นไหนเนี่ยอย่างชั้น1เนี่ยผมจะไปติดระเบิดชั้น2ถ้าใช้ซ้ายชั้น2ก็ติดบริเวณโดยรอบนะครับเพราะว่าเผื่อคนมันจะลงมานะครับ ก็เขาเผื่อลงบันไดแดงมาใช่ป่ะแล้วเขาอยากจะเล่นฟิวอย่างเงี้ยแม่งเดินมาเหยียบตุ้มได้แต้มนะเผลอๆถ้าติด3อันเนี่ยตายแน่นอนนะครับ โอเคตรงนี้หมดแล้วนะ งั้นลงไปข้างล่างกันนะครับ ข้างล่างนะครับก็คือห้องนี้ตรงนี้ก็เหมือนที่ผมบอกนะครับติดให้มันวิสัยทัศน์ไม่เห็นนะครับคือตรงนี้ ให้มันเป็นมุมอับสายตาที่ศัตรูเนี่ยมันคิดว่าไม่มีระเบิดนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้เนี่ย เดินเข้ามาใช่ปะอันนี้มันเป็นห้องเชื่อมติดตรงนี้ก็ได้นะครับนี่ หรือว่าถ้ามันเดินมาจากฝั่งนี้เนี่ยก็ติดตรงบริเวณนี้นะครับนี่ <coughs> โอ้โทษที นี่นะครับนี่มันจะไม่เห็นเห็นปะ โป๊ะ แล้วถ้ามันมีใครอยากทะลึ่งเข้าห้องนี้เนี่ยติดตรงนี้ ติดตรงนี้นะครับนี่ เนี่ยเมย์มันต้องเดินระเบิดก่อนอยู่แล้วแหละเนี่ย ติดตรงนี้ก็ได้นะจริงๆคือถ้ามันมีซ้ายขวานั่นแหละเว้นแล้วแต่ว่าศัตรูจะเข้าจากฝั่งไหนนะครับนี่ เนี่ย ตูมเรียบร้อยตายนะครับ ตรงนี้ก็ตรงนี้ได้เลยเนี่ยชิดซ้าย ผมแนะนำว่าชิดซ้ายนะเพราะว่าเราเล็งขวาเห็นปะ หน้าประตูก็ซ้ายนะครับนี่ เนี่ยซ้ายเห็นปะไม่เห็นเดินมาตู้มเรียบร้อย เมื่อกี้ห้องอะไรวะห้องไอ้นั้นปะ ตรงนี้แล้วกันนะครับยังไม่หมดนะครับส่วนตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับขวา เล่นไปสักพักก็ชินเองนะว่าคับขันควรวางไงนะเพราะว่าถ้าคุณเล่นคับขันเนี่ยคือต้องคิดแบบ200 IQ จัดๆเลยนะว่าศัตรูเหยียบยังไงให้จะโดนนะครับ ตรงนี้ถ้ามันมีคนลงแฮตมาวางแปะตรงนี้ดักก็ได้นะครับนี่ แล้วมันจะวิ่งออกมา แตกนะครับ แล้วถ้ามันกันคนวิ่งสวนบางนี้ก็ติดตรงนี้เพิ่มหนึ่งอันนะครับ เนี่ย สักคนน่ะมันต้องโดนสักอันน่ะเนี่ย ตึ้มตึ้มสองทีก็ได้นะครับนี่แต่ว่ามันอาจจะ เขาเรียกไงมันอาจจะ ระเบิดไม่ระเบิดใส่กันป่าวะไม่แน่ใจนะครับเนี่ยอย่างที่ผมบอกตรงนี้นะเนี่ยเมื่อกี้ที่ผมบอกเนี่ย อันนี้คือจุดอับสายตาแบบดีที่สุดนะครับดักไว้เลย3อันนะครับผมแนะนำ2อันก็ได้ถ้าเป็นตัวบางนะครับแต่เราดัก3อันไปดีกว่าเพราะว่า damage มันจะน่าจะประมาณสักเท่าไหร่วะ20หรือ30หรือ40นี่แหละผมจำไม่ได้แล้วแต่ว่ามันลดลงมาเยอะมากแต่ว่าคับขันสมัยก่อนเนี่ย1วัน1ตัว1แท็บนะครับ นี่ ส่วนตรงนี้ก็คือ ตรงนี้วาง2ที่ก็ได้นะมันจะไม่ค่อยเห็นนะครับเพราะว่ามันเป็นทางเบี่ยง เนี่ยคุณวาง2อันได้เลยตรงนี้เนี่ย แม่งไม่เห็นแน่นอนเห็นป่ะเราเดินตรงเห็นป่ะวิสัยทัศน์เราเนี่ย แทบจะไม่เห็นอะไรแล้วเนี่ยเดินไปเลยตูมตายนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ก็เหมือนกันก็คือทางซ้ายทางนี้เหมือนกับประตูหน้านะครับ ถ้ามันมาจากทางนี้ก็ชิดซ้ายนี่นะครับ โอเคส่วนห้องน้ำเนี่ยห้องน้ำมันจะมีคนชอบดักยิงผมไม่แนะนำให้มันติดนะครับเนี่ยเพราะว่ามันจะเช็คก่อนมันจะเช็คแบบเอี้ยวเช็คได้เลยเนี่ย แม่งเช็คแน่นอนนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็ติดตรงนี้นะครับนี่ ทางเข้านะครับ เห็นป่ะมันเลนขวา ถ้ามีคนอยากลงแฮตมาเนี่ยแปะซ้าย อ่ะ ตายแน่นอนนะครับ หมดหรือยังไหนดูซิ ขอวิ่งให้ชัวร์ก่อน โอเคหมดแล้ว งั้นเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันในตอนหน้าว่าจะเป็นตัวอะไรที่ผมชอบเล่นบ่อยๆในด่านนั้นหรือว่าจะเป็นแมปไหนก็แล้วกลับมาเจอกันในตอนหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณและก็สวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบาย